วายะตายะเวนะวิพุติลาโภนะโมพุทธายะเพียงเอา
หลวงปู่บุญเจ้าสัวหนึ่ง อาพาผมมามาทำไมเนี่ย
อ้าว ได้ข่าวว่าได้เจ้าสัว เจ้าสัวรุ่นแรกหลวงปู่ถึงพามาวัดกลางบางแก้วนี่ไงไปกราบฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์ลูกศิษย์หลานหลวงปู่บุญ
ใช่ครับ อ๋อ
แล้วเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
ดีดีดีสาธุ
คนที่นี่น่ารักนะ
ใช
เออ่การอัธยาศัยน้ำใจอะไรเงี้ย เราเราก็ชอบ
คนต่างจังหวัดอ่ะเนาะ
อาไม่ได้เข้าข้างอานะอาอาว่าอาเดินดีด้วย
อืมคืออาอามีขาอาก็เลยเดินดี
อาถึงไปไหน
เงียบเลยอาไม่ทันมุกโอ้
พี่ต้นรู้ป่ะว่าทำไมวันนี้เราต้องมาวัดกลางบางแก้วรู้ไหม
ก็ รู้เบื้องต้นนะผมรู้แค่ว่า มีเกจิดังหลายท่านแล้วก็ เกจิแต่ละท่านก็ มีการสร้างวัตถุมงคลหลายชิ้นและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเป็นวัดที่มีเกจิดังไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่บุญ หลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เจือถูกไหม
ถูกครับ
แล้วเครื่องรางที่ผมรู้จักดังๆของวัดกลางบางแก้วก็คือ เบี้ยแก้
ครับ
เคยมาตั้งแต่สมัยนู้นมาเอาเบี้ยแก้จำได้เลยเมื่อ ประมาณเมื่อประมาณ ยี่สิบปีที่แล้วโอ้ย อ่านแล้วก็แบบเฮ้ยอยากได้ว่ะ
ตรงไปโอเคตรงไป
มันมีวัตถุมงคลแบบนี้ด้วยเหรอวะ กันผีได้กันของได้
ตรงไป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 
มารอตั้งแต่ตีห้า กว่าเขาจะออกออกมาให้บูชานี่
ตรงไปครับ
นู่นน่ะเกือบเจ็ดโมงเช้ารอสองชั่วโมงสมัยนั้นห้าร้อยแล้วนะตอนนี้สองพันแล้วครับของหลวงปู่เจือด้วยนะถ้าของหลวงปู่เพิ่มนี่เป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นถึงแสน
อ่ะลองเทียมนี่ก็ได้
หลายหลายแสนถ้าของหลวงปู่บุญ แสนถึงล้านครับผม โอเคครับเราไปเจอกับไอ้อ้วนกับไอ้หัวล้านกัน
มากราบหลวงปู่ ใช่ โอเค
ไปเดากันว่าไอ้อ้วนเป็นใครและไอ้หัวล้านเป็นใคร
โอเค
ผมก็เพิ่งรู้นะว่าวัดนี้อยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรีนะ
สมัยก่อนหน้าวัดเนี่ยจะหันไปทาง
โดยส่วนใหญ่นะถ้าวัดที่เป็นวัดโบราณนะ
แล้ววัดนี้สมัยก่อนชื่อวัดคงคาราม
วัดคงคาราม
ใช่
ครับ
จะมี
แล้วเนี่ยต๋องจะพาเราไปหาใคร
เออ
คนนี้ ตั้งแต่หลวงปู่เพิ่มเป็นเด็กเกิดที่นี่เลย
ตั้งแต่หลวงปู่เพิ่มเป็นตั้งเขาอยู่
เขาเป็นเด็ก
อยู่ตั้งแต่สมัยนั้นเลยเกิดตั้งแต่เด็ก
เขาเป็นเด็ก <laughs> ตั้งแต่สมัยหลวงปู่เพิ่ม
เดี๋ยวต้องถามก่อน
อยู่วัดอยู่กุฏ
คือเขาเป็นใคร
เขาเป็นคนพื้นที่เกิดที่นี่
โตที่วัด
และรับใช้หลวงปู่เพิ่มอยู่ที่กุฏหลวงปู่เลยรุ่นสมัยนั้นเลย
อ๋อแล้วนัดที่ไหน
ท่าน้ำ
นั่นนี่ท่าน้ำเลยศาลาหน้าวัด
อ๋อ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่เนี่ยพี่อ้วน
สวัสดีพี่อ้วนพี่อ้วนสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องให้อาต๋องแนะนำทำไมเราต้องมาหาพี่อ้วน
คนนี้ตอนเป็นเด็กรับใช้หลวงปู่ตั้งแต่เล็ก
หลวงปู่
หลวงปู่
หลวงปู่เพิ่ม
อ๋อนึกว่ายุคหลวงปู่บุญ
หลวงปู่บุญยังอยู่นี่ก็
ไม่ทัน
คนพื้นที่เลยคนพื้นที่เลยข้อมูลเปี้ย
ตอนแรกเนี่ยผมอ่ะจะให้อาต๋องพาทัวร์
ต๋องบอกสบายมาก
อ๋อสบายมากเต็มที่สุดท้ายอาต๋องก็มาต้องพึ่งพี่อ้วนอีกทีโธ่
นี่ก็ทัวร์เหมือนกัน
ถ้ามาถึงวัดกลางบางแก้วเนี่ยเราจะต้องมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ไล่ไปเลยมีอะไรบ้างพี่อ้วน
ในโบสถ์
ในโบสถ์
ไปไหว้หลวงพ่อโต
เป็นพระประธานในโบสถ์
เป็นพระประธานในโบสถ์
อ่าหนึ่งและสอง
แล้วก็มาไหว้อนุสาวรีย์หลวงปู่
หลวงปู่เพิ่ม
ปู่บุญ
อ๋อหลวงปู่บุญ
อาจารย์เจือ
อ๋อทั้ง
อ๋ออยู่ด้วยกัน
ในนี้หมดเลย
อ๋อ
มีพิพิธภัณฑ์นี่คลังสุขะนี่เดี๋ยวเรามาพิพิธภัณฑ์
เราเข้าได้ไหมได้ไหม
ได้ได้
พี่อ้วนจัดการให้เรียบร้อยไหมอ๋อโอเค
เส้นใหญ่เส้น
ไม่ธรรมดา
ไปเราเดินเลาะชายน้ำไปก็ได้
ได้ครับ
เดินเลาะชายน้ำไป
เรามาอยู่ที่กุฏิของพระอาจารย์สัญญานะครับต้องบอกเพื่อนๆว่าพระอาจารย์สัญญาเนี่ยอยู่ตั้งแต่ในรุ่นของหลวงปู่เพิ่มใช่ไหมครับ หลวงปู่เพิ่มหลวงปู่บุญ
หลวงปู่บุญไม่ทัน
หลวงปู่เพิ่ม
ทันหลวงปู่เพิ่มนะครับแล้วก็หลวงปู่หลวงปู่เจือวันนี้เรามีโอกาสได้มากราบพระอาจารย์สัญญา เราพูดถึงเบี้ยแก้ของวัดกลางบางแก้ว
ครับ
ก็เลยต้องขออนุญาตมาคุยกับพระอาจารย์สัญญานิดนึงว่าพระอาจารย์อยู่ตั้งแต่ในสมัยที่หลวงปู่เพิ่มอยู่ฝากอาต๋องเป็นคนถามเลยดีกว่า
ตอนช่วงช่วงบวชมาเนี่ยทำกี่พรรษาฮะเพิ่งเริ่มที่ช่วยท่านอาจารย์เจือทำ
ฉันบวชพระมาพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ครับ
แล้วก็ช่วงนั้นก็หลวงปู่ท่านก็ ทำเบี้ยอยู่ แต่ทำน้อยแล้วคนตีหายากมีอาจารย์เจือ อาจารย์เจือก็ตี ตีตะกั่วไม่เคยเก่ง
นี่หลวงปู่เพิ่มท่านก็ทำเบี้ยมานานแล้วเลย
ทำมาก่อนผมบวช
สองสี่กว่าได้ไหมผม
เราก็ไม่รู้ฉันบวชตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดมาก็ทำไปเรื่อยมาแต่หลวงปู่พ่อเนี่ยเวลาทำท่านไม่ดูเลิก
อ๋อ
ใครมาให้ทำเมื่อไหร่ก็ทำ ทำแต่ท่านเคยพูดว่าถ้าทำวันเสาร์ดีวันแข่ง
อ๋อต้องทำวันเสาร์
ส่วนใหญ่โดยมากโยมจะมาทำวันเสาร์
ครับ
แล้วพุทธคุณทางเบี้ยแก้เนี่ยฮะที่สืบทอดมาครับ
เรื่องพุทธคุณนี่ ไม่รู้มีคนเอาไปใช้แล้วก็ว่าดีอย่างนั้นนี้แคล้วคลาดอะไรอะ มาอยู่ที่ที่คนใช้คนศรัทธา
อืม
อืม
แล้ว
กันของกันอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ขอเล่าให้ฟัง
อืม
เพราะว่าการคนการใส่ไม่รู้ว่าหลวงพ่อท่านไม่เคยพูด มีคนมาเล่าให้ฟังได้เบี้ยแก้ไป บางทีอยู่มาเขาหนึ่ง พอได้ได้เบี้ยแก้ไปขึ้นรถลงเรือไปบางทีรถไปชนแล้วเขาไม่เป็นอะไรเลย
อืม
อืม
มีคนเล่าให้ฟัง
ก็ทางแคล้วคลาดด้วยนะ
หรือว่าตัวพระอาจารย์เองหรือทางวัดยังสร้างเบี้ยอยู่บ้างไหมครับ
เบี้ยแก้
สมมติว่าเราโยมจะเอาเลย ก็ก็ได้ไม่เป็นไรทำให้
อืม
ตามแบบหลวงปู่นะ
ครับ
ต้องเอาได้คนละตัวหรือสองตัว แล้วก็พอทำเดี๋ยวเดี๋ยวกรอกให้
อืม
พอกรอกให้แล้วก็ไปหุ้มไปถักมาไปหุ้ม
ไปถักกันเอง
ไปหุ้มมาอะไรมาเดี๋ยวเขียนให้
อ๋
อืม
เอาตรงนี้
อ
หลวงปู่เพิ่มท่านครับ เวลาท่านเสกเบี้ยเนี่ยบางบางตัวมีชีวิตเลยฮะกระดุกกระดิกหรืออะไรเงี้ย
ไม่เราไม่รู้
แต่ผมไม่ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะตอนตอน
ไม่รู้แต่อันนั้นเป็นเรื่องเล่า
เรื่องเล่านะครับ
แล้วก็บางคนก็เล่าเล่าให้ฟังก็หลวงปู่พระประหลอดจากกลางอากาศมาใส่ในนี้ในนี้เลย
อื
อืม
ม
เขาเล่าไอ้คนที่เล่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวถามชื่อเลยยังอยู่ด้วย พระขายของอยู่หน้าวัดเนี่ย
คือคือไม่อย่างนั้นหรอก วันหนึ่งประหลอดมันหก ประหลอดเนี่ยมันหกที่พื้น
ฮะ
ถ้าอย่างเงี้ยจริง ที่เห็นกับตาน่ะ
ครับ
ท่านเอาเบี้ยรองนะประหลอดวิ่งเข้าอย่างเงี้ยจริง
อ๋อ
อ๋อ
อืมเรียกเข้า
ต้องไปถามหลานท่านนะหลานท่าน
เรียก
หมายถึงว่าวิ่งเข้าไปในเบี้ยเองเลยอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ ครับอย่างเงี้ยจริง
ไม่ไม่ไม่น่าก็เขาจะต้องมีอะไรฝากเราก็ถึงจะใส่
แต่เนี่ยจริง
แต่นี่เรียกวืด
เจ้า
มันเป็นมันคือนานๆจะให้อภินิหารให้ดูที
อ๋อ
ไม่ใช่ว่า
อืม
ทุกวันอย่างนั้นหรอก
ว่าจะถามพระอาจารย์สัญญาหน่อยว่าอันนี้นี่คือของญาติโยมจะเอาเอามาให้อาจารย์สร้างเป็นเป็นเบี้ยแก้หรือเปล่าครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตเปิดดูนิดนึงเพราะว่าเนี่ยอย่างที่ผมเห็นเนี่ยมีทั้งตัวเบี้ยแล้วก็มีทั้งตัวประหลอด
แล้วไปเอาที่ไหนมา
ตลอด
ไม่ผมเนี่ย
นี่อยู่ตรงเนี้ย
วางตรงนี้ไง
ผมเห็น ผมเห็นวางอยู่ตรงนี้ผมก็เลยขออนุญาตพระอาจารย์หยิบมาดูนิดนึง
อ๋อ
อันนี้ที่มันไม่ใช่แล้วเอามาดูใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้ผมกรอกเอง
อ๋อ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือกรอก
พระอาจารย์ตอบให้
ประหลอดเสร็จไปแล้ว
กรอกประหลอดกรอกประหลอด
กรอกเสร็จแล้วเราเขาอยากดู
เหลือหุ้มตะกั่วอย่างเดียวกับอาจารย์
เดี๋ยว ครับผมแล้วก็
แล้วก็ถัก
อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะครับ
แล้วต้องมีการถักอะไรด้วยไหมครับ
ถักต้องมีการถักอีก
ต้องมีต้องมี
แต่เดี๋ยวนี้อาจารย์ไม่ได้ถักด้วยใช่ไหมครับหรือว่าต้องให้ญาติโยมไปถักกันเองหรือว่าไงครับ
โอ้ จะให้โยมทำเองท่านไปทำเองแล้ว แค่เขียนก็ไม่มีเวลาแล้ว
อืม นี่นะครับง่ายๆก็คืออย่างเงี้ยอย่างตัวเนี้ยอ่
เนี่ย
อันนี้ประหลอดเนี่ยอันนี้ประหลอดใส่แล้วประหลอดต้องหนักหนึ่งบาท
า แล้วนอกเหนือจากเบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญมีวัตถุมงคลอะไรอีกไหมครับ
ก็มีก็มีพระเจ้าสัว
พระเจ้าสัว
อ๋อที่อยู่ที่คอพี่เอ
ใช่เนี่ย
เดี๋ยวเจ้าสัวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้พระอาจารย์จานไว้แล้วเนี่ย
อืม
อันนี้อิพุทโธพระกวายาตายาปีนะสุภเอลาโภนะ โมพุทธายะเพียงเอา
หลวงปู่บุญ
เจ้าสัวหนึ่ง
รุ่นเจ้าสัวหนึ่งเลยครับ
รุ่นเจ้าสัวหนึ่งโอ้วันนี้เราก็มีความสุขแบบ
ครับ
สุดๆว่าเรามาถึง
ได้รับความรู้ถึงที่
เออมาถึงต้นทางเลย อืมแล้วเราก็มาพูดถึงเบี้ยแก้ด้วยแล้วก็มาเจอพระอาจารย์สัญญาที่อยู่ในรุ่นที่
ยังทัน
ร่วมสร้างยังทัน
ก็เดี๋ยววันนี้แจก
โอ้ครับ
แจกพระ
นี่แหละนี่แหละ
เป็นเงินเป็นทอง
โอ้โหได้ โอ้โหอันนี้อันนี้ชนะ อันนี้ชนะ
อาสนาเสริสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมวัฏทันติอายุวันโนสุขังพลัง
โอ้ย
เข้าทาง ข้างหลังเนี่ยเป็นสถานที่พิเศษที่พี่อ้วนบอกเพราะว่าคือพิพิธภัณฑ์จะเปิดให้เข้าชมพระศุกร์เสาร์อาทิตย์
พิพิธภัณฑ์
แต่วันนี้พิเศษที่มาถ่ายส่องอย่างเซียนของเรานี่คือเป็นวันพุธแต่พี่อ้วนเนี่ยประสานงานให้เราแล้วขอบคุณพี่ป๋อง
อ่าแล้วหลวง
ขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็ข้างใน
หลวงพี่ยุทธท่านเป็นคนดูแลอยู่ที่นี่
หลวงพี่ยุทธอ๋อเป็นคนดูแลพื้นที่เพราะนั้นเดี๋ยวให้พี่อ้วนนำไปเลยครับไปด้วย
ครับ
โอ้โหพื้นที่เก็บของเยอะมากเลย
เป็นกุฏิของหลวงปู่เพิ่ม
อ๋อเดิมทีเป็นกุฏิของหลวงปู่เพิ่ม
อ่าอ่าแล้วก็ อ่าแล้วก็รื้อไปไว้ชั้นบนแล้วก็
ครับ แล้วก็เลยสร้างขึ้นมาเป็นพิพิธภัณฑ์เพราะว่าเรามีของโบราณของที่วัดเก็บอยู่ใช่ไหมครับ
อ่าเยอะเยอะนี่คือของของหลวงปู่บุญ
ของใช้ส่วนตัว
หนังสือ หนังสือราชการของสมัยหลวงปู่บุญ
ยังมีสังฆติหรือจีวรของหลวงปู่
อ่านี่
อยู่นี่หมดเลยใช่ไหมครับ
อ่าอ่านี่
ท่านฝนอะไรอะไรให้
อ่า
พวกเด็กเป็นซางอะไรพวกนี้อะไรทั้งโรคอะไรทั้งหมด
ก็คือเป็นยาสมุนไพร
ยาสมัย
คือท่านเหมือนเป็นหมอด้วยนะเมื่อก่อน
หรือไม่มียาเป็นยา รัดตามันเสือ
รายละเอียด
มือเหมือนกรงเล็บเหยี่ยว
มือเนี่ยดูมือนิ้วเนี่ยยังเรานิ้วเหมือนท่านแต่เนี่ยไม่มี ยาก
เพิ่งดูมาเมื่อเช้า ประมาณตรงเนี้ย ตรงนี้จะมีตำหนิ เป็นเส้นขีด
ทีนี้ด้านหลังของผมก็เป็นร้านค้าของเอกชนที่อยู่ภายในวัดนะครับ สำหรับท่านที่มาในวัดกลางบางแก้วถ้าอยากจะได้ พระเครื่องแล้วก็วัตถุมงคล
ที่เชื่อถือได้
เชื่อถือได้นะครับ
ที่จะถือได้คือร้าน ยาวัดกลางแล้วก็ดูแลโดยป๋อง
อ๋อจ้ะแล้วถ้ามาไม่เจอพี่ป๋องเราก็มาดูเช่าหาได้ไหมมีคนดูอยู่ใช่ไหม
ไม่มา มันมันไม่ดูแล้วก็หยิบเอาไปฟรีๆมันไม่อยากให้ดูก็บอก
อ๋อเลย นอกจากของที่เป็นร้านของเอกชนแล้วก็ยังมีร้านของทางวัดด้วยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปดูแล้วก็คลิปนี้เราส่งท้ายกันด้วยบริเวณนี้นะครับแล้วคลิปต่อไปส่องดูกันให้ละเอียดไหมเรื่องเบี้ยแก้
ได้
เพราะวันนี้เรามาถึงต้นทางของเบี้ยแก้ที่วัดกลางบางแค
ต้น ต้นตำรับต้นตอเลย
บางแก้ว ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีกลับไปดูกันให้ละเอียดไปส่องกันให้ละเอียดกับรายการส่องอย่างเซียน
ครับ
เพราะเราจะเป็นเซียนไปด้วยกันนะครับครับวันนี้ไปก่อนพวกเราทั้งหมดลาไปก่อนขอบคุณมากครับขอบคุณที่ติดตาม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วเจอกันใหม่ครับส่องอย่างเซียนแต่แน่
ตังค์พี่ ไปวางที่ร้าน
องค์เล็กองค์ละเจ็ดร้อย